สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันใหม่นี้ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบห้า พี่น้องครับในเช้าวันนี้เราจะมาใคร่ครวญในพระธรรมเอสราเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆวันจันทร์ในช่วงนี้พี่น้องก็จะอยู่กับพระธรรมเอสราจนจบเล่มเลยนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ว่าในพระธรรมเอสราเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเตือนใจเราอย่างไร มันสอนเราอย่างไรนะครับ ในเช้าวันนี้ก็อยู่ในบทที่สามนะครับ ต่อจากวันจันทร์ที่แล้ว ในบทที่สาม ข้อที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ ในหัวข้อในเช้าวันนี้เราจะใคร่ครวญด้วยกัน บอกว่า มองไปที่อนาคตด้วยความหวัง ในพระเจ้า มองไปที่อนาคตด้วยความหวังในพระเจ้า เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า ในพระธรรมเอสราเนี่ยเป็นตอนที่พวกเขาได้กลับมาจากการเป็นเชลยที่บาบิโลน เขาได้กลับมาเพื่อจะสร้างพระวิหารขึ้นมาใหม่ หลังจากที่ถูก กษัตริย์เนบูคัดเนซาร์ทำลาย แล้วก็ถูกเผาบ้านเมืองจนไม่เหลืออะไรเลยนะครับ แต่วันนี้พระเจ้าได้นำพวกเขากลับมาตามพระสัญญาของพระเจ้า และพวกเขากลับมานั้น อย่างแรกที่เราเห็นก็คือพวกเขาได้ถวายบูชาก่อน ก่อนที่จะสร้างพระวิหารเนี่ยพวกเขาได้แก้ไขความสัมพันธ์ พวกเขาได้สารภาพบาปต่อพระเจ้า และพวกเขาได้ ขอให้พระเจ้าอภัยให้กับเขา เขาอยากจะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เพราะฉะนั้นเขาจึงสร้างแท่นบูชาที่เดิมก่อน แล้วก็ถวายบูชาแด่พระเจ้า เป็นการแสดงออกถึงการกลับใจใหม่ เสร็จแล้วเมื่อพวกเขาถวายบูชานะครับ เขาก็เริ่มต้นในการสร้างพระวิหาร ในการสร้างพระวิหารของพวกเขาเนี่ย เขาก็สร้างโดยเป็นระบบระเบียบนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราอ่านในบทที่สามเนี่ย ในเอสราบทที่สามเนี่ย เราก็จะเห็นพวกเขาได้มีการวางรากฐาน วางคนรับผิดชอบ พวกเขาได้มีแบบ และพวกเขาได้ จัดหาช่างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่างแกะสลักหิน ช่างไม้ เราก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่ถูกกำหนดไว้ในสมัยของดาวิดนะครับ คือตามแบบของดาวิดเลย ดาวิดได้ มีแบบอย่างไรในตามพระวิหารหลังแรกเลยนะครับ พวกเขาก็เตรียมอย่างนั้น แล้วก็ พวกเขาก็ได้ ทำการวางแผน มีการควบคุม โดยมีเอสรา มีเซรุบบาเบลนะครับ ในการดูแลงาน ภายในนะครับ ใน งานภายในที่เกี่ยวกับ ห้อง ห้องชั้นในเนี่ย ก็จะเป็นปุโรหิต แล้วก็ เอสรากับ เซรุบาเบลที่คอยดูแลงานในพระวิหาร พระวิหารของพระเจ้า เสร็จแล้วข้างนอกก็จะเป็นช่างทั่วๆไป ก็ทำตามหน้าที่ของพวกเขา ในขณะที่พวกเขากำลัง วางแผนในการ สร้างรากฐานในการ รื้อฟื้น พระวิหารของพระเจ้าเนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับในข้อที่สิบสองจะมีเหตุการณ์สองอย่างที่เกิดขึ้นที่แตกต่างกัน ในเอสราบทที่สามเนี่ยข้อที่สิบสอง ข้อที่สิบสามบอกว่า แต่พวกปุโรหิต และคนเลวีและหัวหน้าตระกูลหลายคน คือคนแก่ผู้ได้เห็นพระนิเวศหลังก่อน เมื่อเห็นรากฐานของพระนิเวศหลังนี้ ได้วางลงแล้ว จึงร้องไห้ด้วยเสียงดัง แต่คนเป็นอันมากได้โห่ร้องด้วยความชื่นบาน พี่น้องครับระหว่างที่พวกเขากำลัง วางรากฐานพระวิหารที่จะสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย บรรดาพวกปุโรหิตคนเลวีและหัวหน้าตระกูลหลายคน คนเหล่านี้คือคนที่มีอายุ คนที่เก่าแก่ คนกลุ่มนี้ทันเห็นพวกเขาอยู่ในสมัยพระวิหารของซาโลมอนก็คือพระวิหารหลังแรกที่ถูกสร้างขึ้น พระวิหารหลังแรกนะครับเป็นพระวิหารที่ในพระคัมภีร์บอกว่าสวยงามมากๆสวยงามจริงๆนะครับพระวิหารที่ซาโลมอนได้สร้างเนี่ย มันสง่าราศีของพระเจ้านี่สุดยอดมากสวยงามยิ่งใหญ่ ที่สุดในโลก เป็นพระวิหารของพระเจ้าที่สวยงามมาก เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ที่ได้ทันเห็นพระวิหารหลังแรกเนี่ยเมื่อพวกเขาเห็น พระวิหารหลังนี้หลังหลังที่ถูกทำลายไปแล้วเนี่ยกำลังวางรากฐานพวกเขาร้องไห้ เขาร้องไห้ทำไมครับ เขาร้องไห้เพราะเขารู้สึกว่า พระวิหารที่กำลังจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย จะไม่เท่าอันเก่าแน่นอนความสวยงามจะไม่เท่าอันเหมือนพระวิหารหลังแรกแน่ๆ ความอลังการความสวยงามเนี่ยมันจะไม่เท่าหลังแรกที่พวกเขาเคยเห็นมาเพราะฉะนั้นเขาจึงรู้สึก เสียใจมากเสียดายพระวิหารหลังแรก เขาร้องไห้ เขาเสียใจ แต่มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ พระคัมภีร์บันทึกว่าแต่คนเป็นอันมาก ไม่ได้ร้องไห้นะครับพวกเขาโห่ร้องด้วยความชื่นบาน คนกลุ่มนี้ในตามนักวิชาการพระคัมภีร์ก็ก็ได้อธิบายบอกว่า น่าจะเป็นคนที่เป็นคนหนุ่มสาวคนที่เป็นวัยรุ่น คนที่ไม่เคยเห็นพระวิหารหลังแรก คนกลุ่มนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดใน ประเทศบาบิโลน ในสมัยของที่พวกเขาไปเป็นเชลยพวกเขาจะไม่ทันเห็นพระวิหารหลังนี้ เพราะฉะนั้นพวกเขาไม่รู้ว่าพระวิหารหลังแรกมันสวยงามขนาดไหนเขาไม่เคยเห็นแต่เขารู้ว่าในขณะนี้ พระวิหารของพระเจ้ากำลังจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เขาจึงยินดีเขาจึงโห่ร้องเพราะว่านี่คือสิ่งที่พวกเขากำลังจะได้เห็น เพราะว่าพวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน พี่น้องครับจากเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เราได้เรียนรู้อะไร สำหรับคนที่เคยเห็นความสวยงามของพระวิหารหลังแรกในสมัยของโซโลมอนเนี่ย พวกเขาร้องไห้เพราะเขาพวกเขาเสียเสียดายแล้วก็เสียใจที่ ที่หลังเก่ามันสลายไปแล้วมันมันเหลือแต่ซากไปแล้ว แล้วก็หลังใหม่ที่จะถูกสร้างเนี่ยแน่นอนอาจจะไม่เท่ามันไม่เท่าหลังเก่าแน่นอนความสวยงาม อุปกรณ์เพราะว่าหลังแรกเนี่ย ใช้ราคาสูงมากนะครับ มีแต่ของที่ล้ำค่ามากๆในการสร้างพระวิหารหลังแรก คนกลุ่มนี้ก็ยึดติดนะครับ ความสวยงามยึดติดกับว่าสิ่งที่พวกเขาได้เห็นแล้ว มันสวยงามมาก เขาก็เลยรู้สึกว่าโอ้หลังใหม่นี้ ไม่เท่าหลังเก่าแน่นอนพวกเขาจึงร้องไห้เสียใจนะครับ หลายครั้งเราก็ เป็นแบบนั้นเนาะ หลายครั้งเรารู้สึกว่าในอดีตเนี่ยสิ่งที่เราเคยมีเนี่ยโอ้มันมันดีกว่าสิ่งที่เรามีตอนนี้อีก ในอดีตเราเคยมีอันนั้นมีอันนี้ในอดีตเราเคยเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้โอ้มันดีมากเลยแต่ตอนนี้เราไม่มีอะไรเลยเราได้แต่สิ่งที่มันไม่เท่ากับอดีต หลายครั้งเรารู้สึกแบบนั้นเนาะ ยิ่งในช่วงที่เราสูญเสียกับภัยธรรมชาติน้ำท่วมเนี่ยเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราเคยมีในอดีตเนี่ย ที่มันสวยงามที่มันมีราคาเนี่ย มันไปหมดแล้ว ตอนนี้เราก็มีแค่นี้ เราก็รู้สึกว่าบางครั้งเราก็รู้สึกเสียใจใช่ไหมครับ พี่น้องครับแต่ในพระเจ้าเราอย่าลืมว่า ไม่ว่าสิ่งที่เรามี มันจะเล็กน้อยขนาดไหน พระเจ้าจะใช้สิ่งนี้ให้มันยิ่งใหญ่ได้ เพราะว่าสิ่งที่เรามีนั้นไม่ได้มาจาก สิ่งที่เราทำ ไม่ได้มาจากความสามารถของเราแต่มาจากการอวยพรของพระเจ้า เพราะฉะนั้นการอวยพรของพระเจ้านั้น ในสายตาของเรามันอาจจะเล็กน้อยดูเหมือนเล็กน้อยนะครับแต่พระเจ้าสามารถใช้สิ่งที่เล็กน้อยที่เราคิดว่าเล็กน้อยเนี่ย ให้มันยิ่งใหญ่ได้ ถ้าเราเชื่อแบบนั้น ในพระเจ้าพระพระองค์ทำได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเราอย่าไปจำกัดว่า ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่างที่เราเคยเห็นมา วันนี้พระเจ้ากำลังจะให้เราได้เห็นสิ่งใหม่ๆ พระเจ้ากำลังจะสำแดงสิ่งใหม่ให้เราได้เห็น เพราะฉะนั้นเรา เปิดใจนะครับเราให้เรามองไปที่พระเจ้าในอนาคตด้วยความหวังในพระเจ้า เหมือนกับ คนหนุ่มสาวที่ไม่ได้ร้องไห้เมื่อพวกเขาเห็นรากฐานของพระวิหารกำลังวางลงและกำลังจะสร้างขึ้นเนี่ยพวกเขาโห่ร้องเพราะว่าพวกเขารู้ว่าอันนี้คือสิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเขายินดีพวกเขาสรรเสริญพระเจ้าเขาโห่ร้องด้วยความชื่นบาน ในข้อที่สิบสามบอกว่า ประชาชนเมื่อได้ยินเสียงร้องไห้กับโห่ร้องเนี่ยพวกเขาก็แยกไม่ออกนะครับว่าอันนี้คือเสียงร้องไห้หรือว่าอันนี้คือเสียงร้องด้วยความชื่นบาน เพราะว่ามันดังมากนะครับและเสียงนั้นก็ได้ยินไปไกล ในเช้านี้ก็อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายนะครับ เราอย่าไป เอ่ออย่าไปยึดติดกับอดีต ทำให้เรามันจะทำให้เราโศกเศร้านะอดีตเราเคยได้รับอะไรมาก็ขอบคุณพระเจ้าถึงแม้วันนี้เราจะไม่เหมือนกับอดีต แต่เราเชื่อว่าในอนาคต สิ่งที่กำลังจะมาในชีวิตของเรา สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น มันจะดีแน่นอนเพราะว่าสิ่งนั้นมาจากพระเจ้า ให้เรามองไปที่อนาคต ด้วยความหวังในพระเจ้า ให้เราเชื่อในพระองค์ว่า พระองค์จะทำให้สิ่งใหม่เกิดขึ้นและสิ่งใหม่นี้มันจะเป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่มันจะเป็นสิ่งที่สวยงามกว่าในอดีตที่เราเคยได้รับมา ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับพี่น้องให้เรามีความหวังแบบนี้ ให้เราหวังในพระเจ้า ฝากอนาคตไว้กับพระเจ้า ให้เรารู้ว่า อนาคตของเรานั้นอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า แล้วทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเรารู้ว่ามันจะยิ่งใหญ่เพราะว่าสิ่งนั้นอยู่ในพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยเหลือเรานะครับให้เราสามารถที่จะ หลุดพ้นจากอดีตแล้วก็รอคอยอนาคตที่กำลังจะมาถึงด้วยความชื่นบานในพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ถึงแม้ว่าวันนี้ เราจะไม่ได้เหมือนกับในอดีตในบางเรื่องแต่เรารู้ว่าในอดีตมันผ่านไปแล้ว ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้และเราเชื่อว่าในอนาคตสิ่งที่กำลังจะมาถึง อยู่ในพระเจ้าและสิ่งใหม่ๆที่เรากำลังจะได้รับนั้นเรารู้ว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราวันนี้ให้เรามีความหวังในพระเจ้าเราอย่าไปเสียดายกับอดีตที่เราไปแก้ไขไม่ได้แต่ให้เราหวังใจในอนาคตในพระเจ้าที่กำลังจะเกิดขึ้นและเรารู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นจะเป็นพระพรให้กับเราจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับความชื่นบานให้เราสามารถที่จะ ไว้วางใจในพระเจ้าได้ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านให้เราสามารถที่จะ เดินหน้าต่อไปได้เราจะไม่ถอยหลังเราจะไม่เสียดายเวลาที่ผ่านมาแต่เราจะยิ่งทำให้เวลาที่กำลังจะมาถึงนั้นเป็นเวลาที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วก็เป็นเวลาที่มีค่าในการติดตามพระเจ้าต่อๆไปขอพระเจ้าทรงนำเราในวันนี้ให้เรามองไปที่อนาคตด้วยความหวังในพระเจ้าเราจะไม่ท้อใจเราจะไม่หมดหวังแต่เราจะตื่นเต้นเราจะรอคอยสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราในครอบครัวของเราในคริสตจักรของเราขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านในเช้านี้ให้เราเริ่มต้นวันนี้ด้วยความหวังในพระเจ้าขอพระองค์ทรงนำเราปกป้องให้เราพ้นจากสิ่งที่ชั่วร้ายให้เรามีการงานแล้วก็มีรายได้ที่เพียงพอในแต่ละวันแล้วเราจะไม่ขัดสนพระเจ้าจะเลี้ยงดูเราสม่ำเสมอเราขอบพระคุณพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ